ค่ะเพื่อนๆวันนี้สมพรก็มี ส้มตำรสแซ่บๆมาฝากนะคะ อันนี้ไม่ใช่ส้มตำนะคะเป็นตำซั่วขนมจีนนะคะ นี่สมพรตำเองนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะที่ ตำซั่วขนมจีนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะวันนี้ แซ่บมากเลยน้ำปลาร้า พี่ไม้จ้า อร่อยมากๆเลยนะคะ สมพรเองก็ไม่เคยตำเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกิน น้ำปลาร้าหรือปลาร้าเท่าไหร่นะคะเคยไปกินแต่ ตามร้านอาหารที่เขาตำส้มตำนะคะแล้วก็ ตำซั่วนี่ตามร้านอาหารกับส้มตำที่ใส่ปลาร้าสมพรก็ไปกินบ่อยนะคะแต่ไม่เคย ตำเองอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะของ ตำซั่วขนมจีนใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็จะมีใส่ฮอทดอก ลงไปด้วยนะคะรสชาตินี่ขอบอก แซ่บมากเลยนะคะ นี่นะคะอร่อยด้วย อืม สุดยอดเลยค่ะ ฮอทดอก ใช้อบเอานะคะแล้วก็มา ตำปนกับขนมจีนนะคะ อร่อยมากเลยอะ น้ำปลาร้านี้นะคะจะอร่อยมากเลยกินก็ ไม่ค่อยเหม็นนะคะรสชาติดีมากเลย นี่นะคะเพื่อนลองไป ซื้อน้ำปลาร้าอันนี้มานะคะ นี่อร่อยจริงๆนะคะ อืม ใส่มะนาวลงไปใส่ อันนี้สมพรไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะคะ น้ำปลาร้าก็จะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะเราก็ ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะใส่ มะนาวแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อืม แซ่บมากเลยอ่ะ นี่ค่ะฮอทดอก เผ็ด ใส่พริกประมาณลงไปก็สี่ห้าเม็ดนะคะรู้สึกว่าจะเผ็ดเกินนะคะ อืม รสชาติดีมากเลยอ่ะไม่เหม็นเลยอ่ะ นี่ค่ะ อืมแต่เผ็ดไปนิดนึง อืมเพื่อนๆเผ็ด เผ็ดจริงๆด้วยค่ะ อืม ค่ะเพื่อนมะเขือเทศ เผ็ดมากเลยอ่ะ อืม ไม่ไหวแล้วค่ะขอกินน้ำก่อนนะคะ อืมเผ็ดจริงๆ รสชาติเผ็ดมาก นี่องุ่น แก้เผ็ดนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยยอมรับเลยนะคะ ฝีมือตัวเองก็ใช้ได้อยู่นะคะ และโดยเฉพาะน้ำปลาร้านะคะ อร่อยมากเลย พี่ไม้ช่วยช่วยให้ ความอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะสุดยอดเลยจ้าไม่มีกลิ่นคาวเลย อร่อยมากๆเลยค่ะวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมากินตำซั่วขนมจีน ฝีมือของสมพรเองจ้าอร่อยมากเลยค่ะก็เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ขอกินตำซั่วขนมจีนต่อนะคะสวัสดีค่ะ